Durin มังกรน้อยที่ประโยชน์ใหญ่หลวงมาก จัดว่าเป็นตัวละครที่น่าเปิดสุดๆ ซึ่งจะจัดทีมได้ก็ต้องรู้เรื่องของ gameplay ก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้าง มาที่ gameplay จะมี 2 รูปแบบร่างแรกก็คือสาย sup ที่เน้นลดต้านทานปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไฟ ซึ่งจะเหมาะกับทีมแม่ทัพอย่างเทพไฟไหม ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ร่างที่ 2 ร่าง Durin คลั่งและพร้อมทำร้ายมอนด้วยตัวเอง ร่างนี้จะเป็น damage เสริมนอกสนาม ให้อารมณ์เหมือนซินชิวหรือว่าเย่หลานธาตุไฟ แต่อาจจะไม่ถี่เท่าเย่หลานนะบอกก่อน และก่อนจะจัดทีมขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ทำวันที่ 27 ดังนั้น gameplay ยังไม่ทราบมาก แต่ก็พอรู้ ดังนั้นเรามาเริ่มที่ทีมแรกกันเลยครับ ทีมแรกขอนำเสนอคือทีมเทพขี้เมากับแม่มดคู่ใจ อย่างที่รู้กันว่าพวกกลุ่มแม่มดเล่นกับ Durin แล้วมันเลิศมันปัง แล้วก็บวกกับเวนติที่โดนปรับมาใหม่ จากตัว sup ที่โดนแกงมา 5 ปี เลยผันตัวเองจาก sup มาเป็น DPS แทน ทีมนี้จะเน้นหลากหลายปฏิกิริยา และเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบตัวละครเมืองมอน ซึ่งทีมนะครับจะประกอบไปด้วยเวนติที่เป็น DPS ตัว damage หลักยืนสนาม แล้วก็จะเสริม damage นอกสนามด้วยคนเบียวธาตุสายฟ้าก็คือฟิต และตัว sup ในตี้นี้นะครับก็จะเป็น Durin ส่วนสล็อตว่างอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวกันตาย ตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าให้แนะนำก็คงเป็นตัวที่ต้านซีซีด้วย เพราะถ้าเกิดโดนมอนสกิดเวนติอาจจะโดนขัดจังหวะในตอนยิง ซึ่ง damage จะหายไปเยอะมากถ้าเกิดโดนขัดจังหวะ ดังนั้นก็แนะนำตัวกันซีซีด้วยนั่นเอง มาที่ทีมที่ 2 ทีมมังกรพ่นน้ำที่พ่นไฟได้นิดหน่อย ทีมนี้จะมีมังกร 2 คน ซึ่งในทีมจะประกอบไปด้วยนิวิเลตและ Durin เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเล่นระเหย และภาษีจะดีกว่ามาวิก้าตรงที่ Durin เนี่ยมีลดต้านทานด้วย ส่วน 2 คนที่เหลือผมแนะนำเป็นฟูริน่าและก็ไซโรเนน ฟูริน่ากับพี่นิวเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ส่วนไซโรเนนไม่ต้องพูดถึง ครบชุดมาก มีการ buff และ heal ช่วยในการเก็บ fanfare ที่ฟูริน่าต้องการ แล้วก็สามารถกันตายตอนที่พี่นิวยืนฉีดด้วยได้นั่นเอง ถึงพี่นิวจะตายยากอยู่แล้วก็เถอะ แล้วก็มาที่ทีมที่ 3 ครับ ทีมหมัดเอาจริง ทีมนี้เน้นละลาย เพราะว่าทีมที่แล้วเน้นระเหยไปแล้ว ซึ่งทีมนี้นะครับจะประกอบไปด้วยผู้กำหมัดอย่างพี่วิสลีย์ แล้วก็ตัวทำละลายอย่าง Durin DPS น้ำแข็งตัวเดียวที่ผมแนะนำนะครับ เพราะว่า DPS คนอื่นเนี่ยเขาเน้นทำแช่แข็งมากกว่า ส่วน 2 คนที่เหลือไม่พ้นตัว buff เทพอย่างฟูริน่าที่มีการแปะน้ำบวกกับ damage เพราะว่าเลือดพี่วิสลีย์เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงทำให้เล่นคู่กับฟูริน่าได้ดี ส่วนอีกคนจะเป็นใครก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะคาซึฮะหรือว่าซโรเนน ถ้ารู้สึกว่าฟูริน่ากินเลือดโหดเหมือนโกรธใครมามากเกินไป แนะนำอาจจะเป็นโคโคมิก็ได้นะครับ เพราะว่าเข้าเงื่อนไขการจัดทีม 2 น้ำ และ 2 น้ำก็สามารถเพิ่ม HP ได้ ถ้าเกิดว่าปั้นฟูริน่ามาดีประมาณหนึ่งฟูริน่าเลือดอาจจะเด้งไปถึง 40,000 เลยก็ได้ครับ ดังนั้นการใส่โคโคมิไปก็ไม่ได้แย่ในตี้นี้นะ แล้วก็มาถึงทีมรองสุดท้ายครับ ทีม Overload ซึ่งจะมี DPS 2 คนนะครับที่ผมแนะนำสำหรับทีมนี้ก็คือวาเลซ่าและคอลีน แต่โดยส่วนตัวนะครับผมเชียร์คอลีนมากกว่า ซึ่งทีมเราจะ fix ให้มีแต่ธาตุไฟและไฟฟ้า และทีมนี้จะเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเล่น Overload ซึ่งคนในทีมนะครับจะประกอบไปด้วยคอลีน เชฟลุส Durin ส่วนตัวสุดท้ายขอต้อนรับหมาป่าเดียวดายเข้าทีม เพราะว่าเข้าเงื่อนไข Overload และเป็นสายแม่มดอีกต่างหาก อีกคนก็จะเป็นพี่เบียวนะครับ น้องฟิต damage ตัวตึงนอกสนาม ทีมนี้จะมันมือมาก ด้วยการกด skill แต่ละตัวที่กดแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น skill ulti หรือปุ่มตีธรรมดา โดยรวมทีมนี้อาจจะไม่แรงเท่าทีมก่อนๆ แต่สะใจด้วยตัวเลขที่ขึ้นอย่างมหาศาลแน่นอน แล้วก็มาถึงทีมสุดท้ายครับ และทีมนี้นะครับเป็นทีมรวมพลคนแม่มด เราจะรวมทุกตัวละครสายแม่มดมาในทีมเดียวกัน ซึ่งผมก็จะแนะนำดังนี้นะครับ ตัว DPS จะเป็นน้องคี วาทีลูกของเจอลิสที่ทำให้เราเอาหวังอยากให้น้องเรียกว่าพ่อ ส่วนตัว sup ที่เหลือจะแนะนำว่าเป็นซูโคสหรือว่า Durin ทำให้ตัว buff เนี่ยจะเป็นโมนานั่นเอง ซึ่งโดนปรับมายังไงค่อยว่ากันอีกที ภาพรวมของทีมนี้นะครับจะเป็น gen ใหม่ที่เก่า งงไหม เพราะตัวละครที่อยู่ในทีมนี้นะครับเป็นตัวละครที่โดนปรับมา ซึ่งจะเก่งขนาดไหนค่อยรอดูกันอีกทีนะ จบแล้วครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เนื่องจากว่าผมก็ยังไม่เคยเล่น ก็ยังเคลมไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่ในทีมพวกนี้แล้ว work หรือเปล่า เพราะทีมพวกนี้นะครับเป็นทีมที่ผมคิดสดๆร้อนๆเลย ซึ่งถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ซึ่ง Durin เนี่ยมีโอกาสหุ้นขึ้นได้ค่อนข้างสูงครับ ใครที่เล็งจะเปิดอลิสเนี่ยผมแนะนำให้เปิด Durin รอไว้เลย ซึ่งคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขออนุญาตบิด